แบรนด์เซียงเพียวนะครับก็ได้มอบผลิตภัณฑ์สนับสนุนการดำเนินงานให้งานวิทยาศาสตร์การกีฬาภูมิภาคสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม เพื่อนำไปใช้ให้บริการกับนักกีฬาในการแข่งขันรวมไปถึงการฝึกซ้อมครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อำเภอเมืองนครราชสีมาแบรนด์เซียงเพียวโดยนางสาวสุรีพรจิตแจ้ง Senior Marketing Manager เซียงเพียว พร้อมด้วยทีมงานนะครับ ก็ได้เดินทางนำผลิตภัณฑ์ครีมทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือว่าเซียงเพียว Relief Cream มามอบให้กับทางงานวิทยาศาสตร์การกีฬาภูมิภาค สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม ครับโดยนายเกื้อชูศรีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม ได้ให้การต้อนรับนะครับ โดยการมอบผลิตภัณฑ์ครีมทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายในครั้งนี้ เพื่อนำไปใช้ในการให้บริการด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยงานวิทยาศาสตร์การกีฬาภูมิภาคสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม มีภารกิจในการให้บริการนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และบุคลากรทางการกีฬา ตลอดจนประชาชนทั่วไปในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ทั้งในรูปแบบศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาในระดับภูมิภาค และศูนย์ออกกำลังกาย สามสามสาม Fitness Center รวมไปถึงหน่วยวิทยาศาสตร์การกีฬาเคลื่อนที่ในห้วงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ กีฬาคนพิการแห่งชาติ และกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งการสนับสนุนของบริษัทเบอร์แทรม หนึ่งเก้าห้าแปด จำกัดในครั้งนี้ จะเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ความร่วมมือ และความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์เซียงเพียว Relief Cream ซึ่งงานวิทยาศาสตร์การกีฬาภูมิภาค สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม จะนำผลิตภัณฑ์เซียงเพียว Relief Cream ไปใช้ประโยชน์ในภารกิจของงานวิทยาศาสตร์การกีฬาภูมิภาคต่อไปนะครับ ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ลดจำนวนลง ก็ทำให้สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค สาม เตรียมที่จะกลับมาเปิดให้บริการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้กับประชาชนทั่วไปอีกครั้งหนึ่งครับ